สวัสดีค่ะวันนี้อ้อยจะมาสอนใส่ซิปนะคะ ใส่ซิปแบบนี้ค่ะใส่ซิปยาวนะซิปยาว22นิ้วค่ะมันเป็นเดทนะชุดเนี้ย เนี่ยมันเป็นลายตัดต่อค่ะ เนี่ยแล้วทีนี้มันมีลายขวางเยอะไงเวลาใส่ซิปคือใส่ยากมากอ่ะอ้อยก็เลยจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะว่าเทคนิคที่อ้อยใส่มันเป็นยังไงนะ เริ่มแรกก็คืออย่างที่อ้อยทำนะก็คือเย็บตะเข็บติดกันใช่ไหมเนี่ยตอนเย็บเราก็ต้องล็อกลายมันให้ตรงนะคะเนี่ย ล็อกลายมันให้ตรงนะพอล็อกลายเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ไปรีดมันมันก็จะได้เป็นเส้นแบอย่างเงี้ยนะคะ ได้เป็นเส้นแบอย่างเงี้ยแล้วเราก่อนที่เราจะเลาะมาที่หัวเนี่ย เราติ๊กมันออกมาก่อน เนี่ยค่ะ ติ๊กหัวมาติ๊กตรงคอเนี่ยนะเห็นไหมมันมีคออยู่เนี่ย มันมีคอเส้นคอเนี่ยค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นคอเนี่ยเดทคนนี้เป็นคอปาดนะคะแล้วก็ติ๊กมันออกมาข้างนอกก่อนเพราะว่าเราจะได้เอาหัวซิปไว้ตรงนี้ ทุกทีอ้อยจะกลับสาบก่อนนะแต่ตัวเนี้ย มันต้องใช้สมาธิเยอะไงเพราะว่ามันเป็นลายไงแล้วการทำลายเนี่ยมันไม่ผ่านในครั้งเดียวหรอกนี่ซิปนะคะ เนี่ยเราก็แกะมันออกมา ซ่อนนะ ทีนี้ นี่อ้อยรอไปบ้างแล้ว แล้วซิปเป็นเราใส่22นิ้วเนี่ย เราต้องวัดให้มันได้21ครึ่งอะวัดเนี่ยเพราะตรงเนี้ยเราเย็บได้ที่มันห่างๆไว้ วัด21ครึ่งนะคะแล้วก็ติ๊กมันไว้มันจะอยู่ที่สุดประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยสุดอยู่แค่ตรงนี้นะคะเนี่ย21นิ้ววัดจากคอลงมาแล้วก็ติ๊กช็อกไว้แล้วเราก็ล็อกเปิดอยู่แค่ประมาณ21นิ้ว21นิ้วครึ่งอะค่ะ เนี่ยเพื่อเราเปิดไว้ก่อนแล้วค่อยไปเย็บปิดนะคะ เพราะว่า ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมาล็อกเพิ่มไปอีกเนี่ยเราเอาล็อกแค่21นิ้วครึ่งก่อนเพราะซิปเราจะใส่แค่ประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็เราติ๊กหัวไว้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยติ๊กช็อกไว้แล้วเราก็เลาะผ่านมาได้เลย เนี่ยเลาะผ่านมาเลยเนี่ยเลาะให้หมดนี่เลย เพราะว่าเรารีดมีแนวแล้วมีแนวของตะเข็บเลยนี่ไง ทีนี้เราก็จะมาใส่ซิปกันค่ะ วิธีใส่นะ เริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งถ้าเกิดว่าเราวางอย่างเงี้ยมันอยู่ด้านซ้ายมือเรานะคะ แล้วก็เอาซิป เนี่ยซิปหัวมันอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยหัวมันต้องอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รูดมันลงมานะคะ รูดลงมา เนี่ย พูดง่ายๆว่าเราดึงเนี่ยตรงหัวมันเนี่ย เรารูดออกมาแล้วเนี่ยก็คือเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องเย็บใช่ไหมเราก็เอามาวางไว้ ตรงคอที่ว่าเราติ๊กไว้อะให้ลงมาไม่ถึงครึ่งเซนนะคะประมาณ0.3 มิลนะคะเราก็กัดมัน เนี่ยค่ะกัดอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เราก็เย็บเส้นแรกเลยเย็บเนาก่อนนะ นี่ค่ะเห็นไหม นี่นะเราวางไว้อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราทำแถบซ้ายก่อนซ้ายมือเราเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยซ้ายมือเราเนี่ยนะ เนี่ย ทำตรงแถบซ้ายมือเนี่ยก่อนค่ะเนี่ยแล้วเราก็วางอย่างนี้นะคะ เนี่ยวางเนี้ยให้เนี่ยซิปตรงด้านเนี้ยมันไปปัดไปทางตะเข็บอะ โดยที่เราเย็บด้านถูกเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็วางเนี่ยหัวซิปมันอะ จากจุดที่มันวางเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยที่เราติ๊กไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณจุด3นะคะหลังจากนั้นเราก็เย็บเนาก็คือการเย็บเนานี่ก็คือเย็บอยู่ที่ตีนผีตรงเนี้ยค่ะเนี่ยห่างจากซิปจริงมาที่ประมาณ1ตีนผีอะค่ะเราก็วางเลย นะคะ เย็บเนาเลย เส้นแรกก่อนยังไม่ต้องเอาจริงนะอันนี้เนาเพื่อให้ดูลาย เปิดได้ห่างสุดเลย โดยที่เวลาเนี่ยซิปเนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบว่าเนี่ยซิปที่เราเนี่ยตรงเนี้ยให้มันวางชิดกับเนี่ยเลย ให้มันวางเนี่ยขนานไปกับ ที่เรารีดเป็นรอยไว้อะ1ตีนผีนะคะเย็บไปเรื่อยๆค่ะ เย็บไปเรื่อยๆนะ วางไป เนี่ยซิปใช่ไหมเนี่ยเราติ๊กไว้21นิ้วครึ่งมันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะมันจะเลยหัวมาเนี่ยหลังจากนั้นเราก็รูดกลับมันขึ้นไปก่อนค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็รูดมันขึ้นมานะคะ รูดมันขึ้นมารูดมันขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยค่ะ รูดมันขึ้นมาอย่างนี้นะเราก็ดูมัน ดูมันอย่างเงี้ยเนี่ยรูดซิปขึ้นมานะแล้วดูฝั่งเดียวก่อนเราก็มาดูเนี่ยเราก็ติ๊กค่ะ ติ๊กเนี่ยนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเราก็เอาซิปอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ติ๊กเป็นช่วงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ลายเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตามเป็นช่วงช่วงอย่างเงี้ยเลยค่ะ เนี่ยเราก็เน้นเอาลายตรงไหนก็ได้ว่าให้มันออกมาตรงกันอะแบบทำเป็นสัญลักษณ์ของเราอะ เนี่ยทำเป็นช่วงช่วงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รูดลงไปก่อน พอเสร็จแล้วเราก็รูดลงไปค่ะ รูดลงไป เนี่ยรูดลงไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยซิปมันก็จะอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็พลิกมัน เนี่ย เอาตะเข็บออกมานะแล้วก็เอาซิปน่ะ เนี่ยหงายตะเข็บเงี้ยนะให้มันเนี่ยตะเข็บที่เราติ๊กไว้เนี่ยเห็นปะมันก็จะมาหงายอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ให้สองเส้นเนี่ยมันตรงกันอย่างเงี้ยเนี่ย ให้มันตรงกันเลยนะ จับเนี่ยค่ะแล้วก็จับกดเหมือนกัน ลองดูก่อนว่าช่วงบนมันตรงไหมเอาเย็บเป็นช่วงๆก่อน เพราะว่าเราเย็บทั้งเส้นไม่ได้หรอกมันตรงยากอ่ะยิ่งมันล็อกเยอะอย่างเงี้ยโอ้โห เดี๋ยวดูกันนะ เนี่ย เราเย็บเราก็พยายามดึงนี่ให้ลายดอกมันอยู่ตรงที่เราติ๊กอ่ะ ดูก่อน ว่ามันตรงไหม ลุกขึ้นมาดูก่อนนะคะช่วงบนเนี่ยนะ ที่เราติ๊กเนี่ย โอ้โหยังเยื้องเห็นไหมเนี่ยเยื้องอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ เนี่ยเยื้องอย่างเงี้ยไม่ได้ เราต้องเลาะใหม่เนี่ยเห็นไหมมันเยื้อง มันเยื้องไปเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ มันยังเยื้องไปเราต้องเลาะใหม่ เลาะโดยที่แบบว่า ตรงนี้ เราเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยมันยากมาก ขอบอกเลย ทำบางทีอ้อยทำเป็นชั่วโมงเลยอะ2 ชั่วโมงยังมีเลยนะถ้าเกิดว่าล็อกเนี่ยเพราะฉะนั้นงานล๊อกลายเนี่ยจะเป็นงานที่เสียเวลามากๆเลย เอาใหม่นะ เนี่ยเรายังล็อกมันไม่ได้เห็นปะมันยึกมันเยื้องเดี๋ยวเอาใหม่ เอาพลิกมาเอาใหม่นะคะเอาเส้นใหม่พยายามให้มันตรงให้ได้ที่เราติ๊กมาเนี่ยเราก็ทำให้มันเนี่ยเย็บเนาให้มันตรงให้ได้เนี่ยเอาใหม่ บางทีจักเจิกมันถีบได้ไง แต่ครั้งนี้แหละจะดีขึ้นนะ ดูก่อน ดูสิ ตรงไหม ตรงอย่างเงี้ยตรงเห็นนะเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเย็บติดเนี่ยเนี่ยอันนี้เราเย็บเนาให้เฉยๆเนี่ยรู้แล้วมันตรงอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ตรงเราก็ต้องเย็บเนาให้มันตรงให้ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวทีนี้เวลาเส้นจริงมันก็จะใกล้เคียงกันมันก็จะตรงเป๊ะแล้วแหละแค่เอามือกรีดๆมันก็ได้แล้วทีนี้เราได้ช่วงบนแล้วใช่ไหมเราก็เหลือช่วงล่างแล้วทีเนี้ยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นผ้าพื้นดีหน่อยไงเราก็มาดูช่วงล่างนะคะก็คือตรงนี้นะตรงตูดซิปเนี่ยเห็นนะ เราก็ดูอีกช่วงหนึ่งทีนี้เราก็ดูเหมือนกันเราก็ติ๊กออกมาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เหมือนเดิมนะเนี่ยตรงนี้นี่เปิดไปก่อนนะเนี่ยเปิดไปก่อนเห็นปะเนี่ยตรงนี้เรายังไอ้นี่อยู่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเนี่ยมันอยู่ลายอย่างเงี้ยเราก็เอาชอล์กติ๊กไว้เงี้ยเลย ฟึบนี่อย่างเงี้ยอ่ะเป็นช่วงๆอย่างงี้นะคะ นี่อ่ะนี่อย่างเงี้ย อ่ะสามช่วง สามช่วงค่ะตรงเนี้ยนะ อ่ะอีกช่วงหนึ่งก็ได้อ่ะช่วงผ้าพื้นเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยมันต้องต่อหลุมต่อลายด้วยเห็นไหม อ่ะทีนี้ก็ลูดลงมาเหมือนเดิม เราได้แล้วนะเราติ๊กได้แล้วนะ แล้วก็ลูดลงมาค่ะลูดลงมาให้หัวซิปน่ะโผล่ลงไปข้างล่างก่อนเลยดันไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเย็บ ปิดมันทีหลังนี่ตรงนี้เพื่อให้เราง่ายนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่จับมันจับช่วงเนี้ยช่วงผ้าลายเนี่ยให้มันตรงกัน ให้มันหนังให้ตรงเนี่ยที่เราชอกติ๊กชอกไว้เนี่ยเห็นนะ นี่เลย บางทีถ้าผ้าไม่ค่อยดีเราก็ต้องใช้ดึงๆเอาหน่อยนะเพราะผ้าพวกนี้มันยืดหยุ่นได้ผ้าฝ้ายอ่ะ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมันไม่ต้องล็อกอย่างนี้มันล็อกอยู่ฝั่งเดียวไงเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเพราะว่าคือฝั่งแรกอ่ะเราไม่ต้องอะไรมากเราก็เย็บไปตามสบายตามนี่ก่อนแต่ฝั่งที่สองเนี่ยมันต้องมาทำให้ตรงกับฝั่งแรกไง อ่ะได้แล้วนี่ไง เนี่ยอันนี้ก็ได้เลยเห็นปะอันเนี้ยได้แล้ว เนี่ยค่ะได้อันเนี้ย ตัวนี้ก็อันนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งเอาเนี่ยตรงนี้ถือว่าได้แล้วค่ะอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้เราก็เหลือต้องเย็บติดข้างในนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นตีนผีตีนเดียวนะตีนเดี่ยวนะ อ่ะเดี๋ยวในอ้อยจะไอ้นี่ให้ดู นี่ค่ะเราก็เดี๋ยวอ้อยเย็บฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งตูดซิปขึ้นมานะเพราะว่าอ้อยเป็นตีนผีซ้ายข้างซ้าย เปลี่ยนตีนผีเลย ให้ดูนะเนี่ยเราก็เริ่มสอดมันเข้าไปเนี่ยเริ่มจากเนี้ยเลยใต้นี่เลย เนี่ยนะคะทีนี้เราก็ให้ได้มันถี่นิดนึง ปรับขึ้นมานิดหนึ่งย้ำนะคะตรงตูดซิปนี่นะคะ เริ่มเลย มาเลย เนี่ยเบียดให้ชิดเลยค่ะ เบียดให้ชิดเลยนะ แล้วก็เอามือเนี่ยมือขวาเนี่ยเรากรีดบีดเนี่ยกรีดมันให้สุดเลย แล้วอีกนิ้วซ้ายเนี่ยมือซ้ายนี่เราก็จับมันไว้มันไม่ไปไหนละเพราะว่าเราเย็บเนาไว้แล้วไงแต่เราก็ช่วยกันกรีดเป็นแบบว่าแต่ไม่ต้องให้มันปีนขึ้นไปไง เพราะว่าเดี๋ยวซิปจะเสีย เย็บฝั่งนี้นะคะพอเย็บฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็มาเย็บฝั่งนี้นะคะ นี่เริ่มจากนี้ค่ะพอฝั่งซ้ายแล้วนะ เราก็มาเย็บฝั่งนี้เลย เนี่ยเหมือนเดิมนะคะเริ่มจากบนลงล่างเมื่อกี้เราล่างขึ้นบนนะ ทีนี้เราก็เอาหัวมัน ค่อยๆไป เนี่ยค่ะตรงแล้วเห็นไหม เนี่ยตรงแล้วค่ะ เนี่ยได้แล้วนะ นี่ค่ะหลังจากที่เราเย็บเนี่ยนะคะเห็นปะเย็บอย่างเงี้ยมันตรงแล้วเนี่ยตรงคอเนี่ยตรงแล้วนะคะเนี่ยตั้งคอลงมาเนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเราล็อกไว้มันตรงแล้วนะคะมันก็จะเหลือแต่ตรงนี้ละเหลือแต่ตรงเนี้ยที่เราจะต้องมาเย็บปิดมันเนี่ย ตรงที่เรามันเปิดมันไว้เนี่ยตรงตัวซิปเนี่ยนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยเราก็ปิดมัน เย็บยากมากขอบอกเลยเนี่ย ลายเนี่ยทำใจเลยแหละถ้าเจอเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เย็บย้อนมันขึ้นมานะคะรอยเดิมของมันอะแต่ว่าเราก็ต้องล็อกลายนะคะนี่เห็นปะที่เราเปิดมันไว้เนี่ย ล็อกมันไว้ค่ะ ล็อกไว้ก็ยังใช้ตีนผีข้างเดียวอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราต้องย้อนขึ้นมาจนถึงซิปที่ว่าเราเย็บสุดไว้อะ ทีนี้เราก็เย็บไป เปิดจักรนะคะเย็บเลยเย็บย้อนมาจะฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยเนี่ยก็คือตีนผีข้างเดียวยังไงมันเข้าได้อยู่แล้วจะฝั่งไหนก็ได้ เราก็ดูว่าสุดซิปของมันอยู่ตรงไหน ยังไม่ต้องย้ำดูก่อนว่ามันลายมันตรงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาเย็บอีกทีนึงไม่ต้องย้ำนะคะปล่อยได้มาก่อนเอาได้ห่างก่อนก็ได้ค่ะไม่ต้องย้ำนะปล่อยมาก่อนเปิดได้ห่างก่อน ว่าลายมันจะตรงไหมเพราะบางทีมันก็ไม่ตรงนะ อ้าวออกดูก่อนดีว่าตรงไหมถ้าตรงก็ค่อยย้ำอีกรอบหนึ่ง ตรงไหมนี่อ่ะ โอ้ยตรงอยู่นะเนี่ย ตรงอยู่ เนี่ยค่ะได้แล้วนะเนี่ยทีนี้เราก็ย้ำมัน เนี่ยเราเย็บมาแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราเย็บมาแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะเพราะตรงเนี้ยมันจะบิดๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเท่าที่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกแหละต่อลายพวกนี้บางทีลายผ้าเขาทอมานี่ไง เนี่ยตรงเนี้ยก็ตรงแล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ยให้มันเนี่ยตรงแล้วก็ย้ำแหละทีเนี้ยเพราะเมื่อกี้เราเย็บห่างๆไว้ไง เพราะว่าเราต้องดูลายมันก่อนอ่ะทีนี้ก็ย้ำหน่อย เย็บที่เดิมค่ะ ก็ย้ำมา เสร็จแล้ว นี่ค่ะเสร็จแล้ว นี่ก็จะได้ซิปแล้วนะคะเนี่ยซิปการล็อกซิปเนี่ยก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะว่าเพื่อนๆทำกันวิธีไหนมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย เพราะว่าก็ทำจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกอะบางทีครั้งเดียวไม่ผ่านไง เนี่ยล็อกลายยากมันเป็นลายนี่ไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีค่ะ